สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่อง ไนท์ channel นะคะ ทีนี้ก็สิมาเฮ็ดคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งสตอ ไปได้ซื้อสตอมาพอดีเขามาจากใต้เขาเอามาขายจากบัดนี้ก็เป็นของหมักนะคะข่อยมักกินสตอข่อยมักกินอาหารรสจัด ก็เลยมันตำพริกแกงเฮ็ดคั่วกลิ้งสตอหมูสับ คั่วกลิ้งสตอหมู เดี๋ยว ขอตำพริกแกงให้มันแล้วกันนะจ้าพริก ให้มันแล้วกัน นี่ก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย นี่ก็พริกแกงใบมะกรูดหั่นหมูสับแล้วก็สตอจ้าเดี๋ยวขออนุญาตไปทำความสะอาดโคกก่อนเดี๋ยวมาผัดกันจ้ากระทะใส่น้ำมัน แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องเอาตามหมักนะกอดกันแล้วบัดนี้บัดนี้ ผัดพริกแกงก่อนเลยสตอติดไปก่อนเอ้า ขึ้นมาก่อน คนคนเดียวบ่มีคนถือกล้องให้เด้อพี่น้องช่วงนี้บ่ได้พาพี่พาน้องไปใส่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีฝนมันบ่หยังมันแรงค่ะพี่น้องบ่มีหยังให้หา อาจจะดอดขึ้นเขาแน่วันเว้นมือกันไป กระทะก็มีแต่อยากไหลบ่ได้เอากระทะด้วยนั่นมา ว่าหน่วยนี่มันถนัดสะดวกมือเลย ผัดพริกแกงให้หอม โอ้ยกระทะก็ดีเนาะ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้องก็เออ โอ้ยอันตูดอันนั้นมันบ่พอดีไหมจ๊ะ หมูสับ ผัดหมูให้สุกก่อนจ้ะ สิใส่รอบเดียวเลยเด้อจ้ะใบมะกรูดกับแอร์นั่นน่ะสิใส่ลงรอบเดียวเลยพร้อมกันเลยจ้ะ ใบมะกรูดกับเอ่อสตอใบมะกรูดหั่นฝอยอ่ะ โอ้ย ตายแล้วตกเดี๋ยวไปล้างอันสลิวกันจ้า นี่แหละค่ะคนมือข้างเดียวเนี่ยจะจับกล้องไหนใจนี่มันยากจ้ะ สิมาปรุงเครื่อง อันนี้คือเอาขาเอาขาหนีบกล้องไว้เขาสิใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ้ะเขาสิใส่นิดเดียวพอ มันก็สิใส่ใส่เนาะค่อยเอาใส่ขาไว้ <laughs> ขาหนีบขากล้องไว้ ไอ้กล้องตั้งไปมันก็บ่เห็นดีนะพี่น้องมันบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะไอ้ที่ว่าบ่เห็นในกระทะเนาะจ้ะ อ่ะโยกเยกโยกเยกในเล็กน้อย มันคนผู้เดียวค่ะพี่น้อง อ่ะ ใส่ชูรสน้ำตาลไปแล้วก็สิไปใส่ผงปรุงรสน้ำนิดนึงอย่าใส่หลายแต่พอในพริกแกงเข้ากับเค็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันมีกะปิ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มักกินอาหารรสจัดจ้ะ กินอาหารแบบพวกแกงส้มใต้พวกยังค่อยหมักแบบนั้นแกงไตปลาแกงยังค่อยหมักเป็นคนหมักของใต้ แต่มาได้ผัวเหนืออ่าฮะ แต่ก็ไม่ได้อยู่น้ำกันหรอกพี่น้องเอ้ยแยกกันอยู่คือเก่าหั่นน่ะ รอสตอสุก ก็ถือว่าใส่ได้จ้ะ มั่นใจในฝีมือเจ้าของ มากินอาหารใต้เฮ็ดกินเองพี่น้องอยากกินอยากก็เฮ็ดเอาเพราะว่า เมื่อก่อนเคยพากันไปทำงานอยู่ในอยู่ใต้จ้ะ แต่เป็นคนแบบติดรสชาติเลยหมักเป็นคนหมักรสชาติจัดจ้านอยู่แล้วไงพี่น้อง คนอีสานแต่หมักอาหารใต้อาหารอีสานก็กินจ้ะกินทุกภาคกินได้ทุกภาคแหละอาหารเหนือก็กินได้ <coughs> ภาคกลางก็กินได้แต่ภาคกลางนั่น ว่าไงมันติดหวานเกินไปก็บ่ค่อยมักปานใด กับข้าวภาคกลาง ขอชิมหน่อยจักหน่อย อืม ว่าแล้วว่าต้องปรุงเพิ่ม <laughs> น่ากินบ่ค่ะ เดี๋ยวรอมันสุกแป๊บหนึ่งนะจ้าเดี๋ยวจัดจานให้เบิ่ง เสร็จแล้วจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวกินผู้เดียวได้อค่ะเนี่ยลูกไปโรงเรียนแล้ว หลับรถตู้มาหลับแต่เช้าแล้วจ้ะ น้องไนก็ไปโรงเรียนแต่เช้าแล้ว อืมสตอจุกๆเลยพี่น้องซื้อมาเมื่อวานเพิ่นขายบ่แพงปานใด ปกตินะสามฟักห้าสิบบาท จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ มาจ้ากินข้าวนำกัน จะมีผัดสตอ แล้วก็ เต้าเจี้ยวหลนเต้าเจี้ยวหลน <coughs> ใส่สตอจุกๆเลย หมักค่ะ กินสตอแล้วก็ต้องกินบักเขือตาม มันจังบอกมันมีกลิ่นช่วยดับกลิ่น บักเขือเปราะบักเขือพวงบางอย่างกินไปโลด ช่วยดับกลิ่นด้วยจ้ะ กลิ่นฉุนของสตอก็จะบ่ค่อยมี อืมแซ่บ ข้าวนำกันเด้อค่ะ มันละ เต้าเจี้ยวหลน หันมาหาสตออีกแล้ว <laughs> มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ สตอคำละสองเม็ดสามเม็ด ข้าวนิดนึงก็ตักยากแต่สตอมันลื่น สตอกับมันค่ะครับ หลักอ่อนๆ ปลูกเอง โตบ่ทันข่อยหรอก เดี๋ยวก็เก็บมากินไปเดี๋ยวก็เก็บมากิน เก็บกินทุกมื้อเลย มื้อละลูกสองลูก ยุงกัดบ่ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวหล่น สตอหลายๆเม็ดเลย หมักคักเลยพี่น้อง เบื่ออย่างเดียวล่ะกินอาหารกำลังแซ่บๆนะท้องอะอิ่มละ ปากกำลังแซ่บ กินข้าวอิ่มแล้ว กินยา รสจัดจ้านควันลมออกหู ตำเองพริกแกงก็ตำเอง ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีหยังนะพี่น้องพาพี่น้องเข้าครัวว่ามันบ่มีหยังไปหาได้จ้ะช่วงนี้มันแล้งแล้งเด้อพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดหยังก็กอกแกกๆอยู่บ้านดีกว่าเนาะจ้ะมันบ่มีหยังไปหาเลย อันนี้ก็เหลือไว้กินเที่ยง คนผู้เดียวพี่น้องก็มันจะกินหยังได้หลายเนาะกินหยังก็บ่แซ่บเด้อจ้ะบ่คือคนหลายคนนั่งเป็นครอบครัว นิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้วจ้ะ ไปหาหยังก็บ่ได้มันแห้งมันแล้งแห้งพี่น้องทางสุโขทัยนี่แห้งแล้งบัดนี้มันก็ เลยช่วงนี้ก็ยังสีย่างก่อนบ่ได้พาพี่น้องไปหาอยากหากินอยู่ไสดอกเด้อจ้าสิพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ้านซะก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้าเดี๋ยวถ้าแม่นฝนตกมีเฮ็ดมีหยังข้อยก็สิพาไปหาคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าข้อยเป็นคนบ่ค่อยมักซื้อปานใดเด้อพี่น้อง โดนๆจังสิซื้อของพวกนี้กินส่วนมากก็หาเก็บกินของในป่า ในคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องหน่อยเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้ากดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะ ขอฝากคลิปเอฝากช่องไนท์channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะคลิปนี้ได้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า